โอเค กว่าจะมาได้นะฮะ รถธรรมดา 201 กรุงเทพหัวลำโพงพิษณุโลก ก็ตอนนี้รถล่าช้าอยู่ที่ประมาณ 190 นาทีครับ นู่นนะฮะ แสงไฟอยู่ทางนู้นนะครับ ส่วน 211 กรุงเทพหัวลำโพงตะพานหินเนี่ย ก็ล่าช้ามาเหมือนกัน แต่ล่าช้าอยู่ที่ประมาณ 75 นาที ส่วน 109 เนี่ยประมาณ 51 นาทีนะครับ 408 ยังตามเวลาอยู่นะครับ โอเคราง2ก็เป็นรถสินค้าปูนนะฮะ 606 ลำพูน เชียงรากหินลับ แล้วก็มีไปอุบลราชธานีด้วยนะครับ หรือเปล่าผมไม่รู้นะ โอเค 201กำลังมาฮะ ก็เป็นอีกวันหนึ่งเนาะนะครับ ที่รถล่าช้ามาเยอะ เกือบ 200 นาทีได้นะฮะเนี่ย เอาง่ายๆนะ ตอนเนี้ย1 ทุ่มตรง เอ้ย1 ทุ่ม 1 นาทีนะครับ ความจริงอ่ะ มันควรจะเป็น 109 ที่มาถึง แต่ตารางมันเหมือนมันยังคงที่แหละ แต่แค่ว่า 201 เสียเวลาเยอะมาเท่านั้นเองนะครับทำให้ 211 109 เนี่ย รวมถึงรถเที่ยวล่องที่ไม่ว่าจะเป็น 102 402 8 เนี่ยนะครับล้วนเสียเวลาเพิ่ม รวมถึงรถสินค้าก่อนหน้านี้ เป็นรถธรรมดา 201 นะฮะ ยังไม่ใช่ 109 คาดการณ์ได้เลยว่าตอนนี้ 211 น่าจะออกจากคอนหวานมาแล้วด้วย เพราะว่าตอนแรก 2 ขบวนเนี้ยมันแซงกันนะครับ ตอนแรก 211 เนี่ยแซงที่มาพจันทร์ถูกไหม แต่เหมือนกับว่าเหมือนจอดรอนะครับ จอดรอให้ 201 เนี่ยนำหน้าไปก่อน เพราะว่ารถมันเสียเวลามาเยอะ โอเคกำลังเร่งเครื่องมาฮะ 201 กรุงเทพหัวลำโพงพิษณุโลก มาในเวลาที่แบบผิดเวลามากนะครับ ปกติจะมาช่วงเย็นใช่ไหม มาถึงชุมแสงตอนบ่าย 3:55 ออกตอนบ่าย 3:59 แต่บังเอิญว่าวันนี้เนี่ยนะครับรถมาเสียเวลามา 190 นาทีโดยประมาณเกือบ 200 นาทีอะนะครับ ตอนแรกเนี่ยจาก 180 เพิ่ม 190 ลดมาเหลือ 180 แล้วก็เพิ่มเป็น 190 อีกนะขณะนี้นะครับ เมื่อวานเนี้ย211เนี่ยโหหลายคนตกใจมากเลย เมื่อวานเนี้ย211มาถึงตอน 5 ทุ่ม 31 ออกตอน 5 ทุ่ม 32อ่ะทุกคน เมื่อวานเนี้ยไม่มีตู้มันโล่งอ่ะ มีผู้โดยสารแค่2คนเองอ่ะ เมื่อวานตู้มันโล่งมากนะครับ โห เมื่อวาน 201 นี่ล่า เอ้ย ขออภัย 211 ล่าช้าไปทั้งหมด 300 นาทีฮะเมื่อวาน เป็นไงล่ะ สุดจัดไหมล่ะรถไฟไทยอ่ะ บอกแล้ว ความล่าช้าเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของรถไฟไทย โอเคมาแล้วฮะ201กรุงเทพหัวลำโพงพิษณุโลก เมื่อวาน201ตกใจมากนะไอ้เหี้ยเมื่อวานตกใจมากปรากฏการณ์คือขบวน9แซงมาด้วยอ่ะ ขบวน9กรุงเทพวัดเชียงใหม่อ่ะด่วนพิเศษอ่ะแซงมาด้วยอ่ะคิดดูดิ ไอ้เหี้ยแบบต้องคือขอพูดคำหยาบนะต้องล่าช้าขนาดไหนอะถึงจะแบบ โอเคมาแล้วฮะ201กรุงเทพหัวลำโพงพิษณุโลก ล่าช้ามาเกือบ200นาทีฮะ ถ้าตีชั่วโมงนะประมาณสัก เดี๋ยวขอนับแป๊บนึงนะ ประมาณ4ชั่วโมงอะ ประมาณ4ชั่วโมงนะฮะที่เราล่าช้ามาโอเคมาแล้วฮะ201น้าต้อมทางขบวนเอาซ้อมนั่นแหละหมายเลขอะไรฮะมีตั๋วเตรียมตัวนะฮะ201มาแล้ว มีตั๋วเตรียมตัวเลยนะครับ หมายเลขอะไรฮะเอาซ้อมฮะ4134บขสีน้ำเงินมาผิดเวลาครับเสียเวลามาเยอะด้วย
ที่สถานีชุมแสงที่สถานีชุมแสง ผู้โดยสารที่เข้ามาส่งรถ
ประมาณ9ตู้นะฮะคนยังเยอะอยู่เลยนะครับ
สิ่งของและสัมภาระของท่าน
มีตั๋วเตรียมตัวขึ้นเลยนะฮะ
ท่าน
201ครับ
จากรถเลื่อนในชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถธรรมดาเที่ยวครึ่งที่ 201 รับส่งผู้โดยสารสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีพิษณุโลก
มาผิดเวลาฮะล่าช้ามาเยอะ สาเหตุที่เราล่าช้ามาเยอะเนี่ยก็เพราะว่าหัวรถจักรเสียนั่นเอง
เรียนโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วประจำสิ่งของและสัมภาระของท่านตามชื่อสุภาษิตที่เรียบร้อยครับ
นะครับ หัวรถจักรเนี่ยไปเสียที่อยุธยานะครับรถออกมาตอน ประมาณบ่าย ประมาณ5โมงอะนะครับประมาณ5:32ที่รถออกมานะครับอุ้ยวันนี้เสียเวลามาเยอะมาก โอ้ย มีตั๋ว201ขึ้นเลยนะฮะ คันนี้ไปพิษณุโลกได้ครับเพราะว่าสถานีปลายทางอยู่พิษณุโลกนะฮะ โอเค
โปรดทราบกับสถานีก็ได้ชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถธรรมดาเที่ยวครึ่งที่ 201 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีพิษณุโลก
ราง2 ก็เป็น 606 นะครับที่กำลังจะออก
ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะไปส่งผู้โดยสาร
รถจะไปจอดที่สถานี
สถานีวังกา
วังกาบบางมูนาหอไกลนตขบตะพานหิน
บางมูนา หอไก่ ดงตะโข
ไล่ไปจนถึงสถานีพิษณุโลกนะฮะ
สะพานหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
ก็ ขอคาดการณ์นะครับว่า201เนี่ยน่าจะไปถึงพิษณุโลกตอน 2 ทุ่มครึ่ง ตอนนี้เท่าไหร่ 1 ทุ่ม 6 นาทีนะครับนะ ขอเดาเลยว่า201น่าจะไปถึงพิษณุโลกตอน 2 ทุ่มครึ่ง ไม่ก็ 3 ทุ่มนะครับเดา2อย่างฮะ วันนี้เสียเวลามาเยอะมากเลยนะครับ211คาดการณ์ตอนนี้ว่าน่าจะออกจากป่าน้ำโพมาได้ด้วยเพราะว่า2ขบวนนี้จี้กันมานะครับแซงกันไปแซงกันมาสุดท้ายรถธรรมดา211ก็ยอมให้201นำหน้ามาก่อน โอเค เสียเวลามาเยอะมากครับวันนี้ ความจริงมันต้องเป็น211กับ109นะกลับกลายเป็นเวลาของ201แทนเศร้าใจบาย